สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ G N M Games and Movie ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีปัญหาในการตัดสินใจที่จะเลือกดาวน์โหลดเกมส์ใน App Store และ Google Play Store หรือถ้าคุณเป็นแฟนภาพยนตร์และอยากรู้ว่าภาพยนตร์ไหนที่น่าติดตามสำหรับสัปดาห์แล้วแล้วก็ นี่คือรายการสำหรับคุณค่ะ เราเข้าใจคุณดังนั้นเราจะแนะนำคุณเอง เกมสั้นนิยมรายสัปดาห์และภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉาย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆค่ะ ค่ะสำหรับเกมแรกในวันนี้นะคะ คือเกม Iron Maiden Legacy of the Beast ค่ะ พัฒนาโดย Roadhouse Game ค่ะ เกมนี้นะคะเป็นเกม อาร์ พี จี บนมือถือล่าสุดจากซีรีส์ Iron Maiden ค่ะ Iron Maiden Legacy of the Beast เป็นเกมที่เพื่อนๆต้องช่วยเอ็ดดี้รับจิตวิญญาณของเขาคืน Iron Maiden Legacy of the Beast เป็นเกมที่โดดเด่นในระบบการต่อสู้ค่ะ เพื่อนๆสามารถควบคุมรูปแบบที่แตกต่างหลากหลายของเอ็ดดี้ แต่ละรูปแบบมาพร้อมกับชุด Power และความสามารถที่แตกต่างกันค่ะ กุญแจสู่ความสำเร็จคือการรู้วิธีการรวมทักษะดังกล่าว เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ เพื่อนๆต้องเลือกตลอดเวลาว่าจะใช้ตัวละครใหม่หรือติดอยู่กับสูตรเก่าของเพื่อนๆค่ะ เกมจะมีแหวนไฮไลท์ศัตรูที่อ่อนแอที่สุดด้านใต้ของพวกมัน การต่อสู้จะเป็นแบบ turn based เพื่อนๆจะเลือกความสามารถในการใช้งานก่อนที่จะโจมตีค่ะ ความสามารถพิเศษบางอย่างจำเป็นที่จะต้องให้เพื่อนๆแตะไม่หยุดบนหน้าจอ หรือแตะตอนช่วงเวลาที่สำคัญ มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะเลือกได้อย่างรวดเร็ว และบังคับให้เพื่อนๆโต้ตอบการโจมตีค่ะ ในตอนแรกนะคะ มีสิ่งไม่มากนักที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับเกมนี้ เกมนี้เริ่มต้นค่อนข้างเบา และจะเริ่มยากขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วเพื่อนๆจะพบว่าเพื่อนๆต้องให้ความสำคัญกับกลยุทธ์ที่อยู่เบื้องหลังการต่อสู้ค่ะ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวในเกมนี้คือมีระบบพลังงานค่ะ Iron Maiden free ในการเล่นนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดาวน์โหลดใน App Store และ Google Play Store กันนะคะ ค่ะสำหรับเกมที่สองนะคะคือเกม Ghostbusters ค่ะ พัฒนาโดย Activision Publishing ค่ะ ในเกมนี้เพื่อนๆจะเป็นสมาชิกใหม่ของ Ghostbusters ใหม่ ที่พยายามที่จะช่วยเมืองนิวยอร์กค่ะ ไอเดียทั้งหมดของเกม คือการรวมกันของเกมสร้างเมืองที่เรียบง่ายและเกมยิงผีค่ะ เพื่อนๆสามารถซื้ออาคารเพื่อที่จะได้รับเงินมากขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง หรือปลดล็อกสัญญาที่ท้าทายที่ให้ผลตอบแทนเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆสามารถอัปเกรดอาคารเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของพวกมัน และยังสามารถล่าผีรอบแผนที่เพื่อรับถุงทอง โดยทั่วไปเพื่อนๆจะได้จับผีที่มีหลากหลายประเภท ซื้อและอัปเกรดสำนักงานใหญ่ Ghostbusters โดยการจับและจัดเก็บผีที่มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับ Slime City ก็คือว่ามันดูดี สภาพแวดล้อมและรูปแบบตัวละครที่เป็นแบบการ์ตูนและสีที่สดใส และเสียง sound ที่ดีค่ะ ส่วนใหญ่ในเกมเพื่อนๆจะเห็นเกมในรูปแบบ ทู ดี ที่ดูดี แต่บางครั้งจะเป็นแบบ ทรี ดี ค่ะ ในเกมมีระบบพลังงานซึ่งเป็น Stamina เพื่อนๆยังสามารถใช้ เอช พี ให้เป็น Stamina ได้ค่ะ ดังนั้นแทนที่จะใช้ Stamina ทุกครั้งที่เพื่อนๆใช้ในภารกิจ เพื่อนๆยังสามารถใช้ เอช พี แต่เมื่อ เอช พี อยู่ในระดับต่ำ Ghostbuster ของเพื่อนๆจะต้องใช้เวลาในการรักษา ถ้าเพื่อนๆเล่นดี เพื่อนๆจะสามารถเล่นได้เป็นเวลานานค่ะ แต่ระบบนี้จะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่เมื่อยากขึ้น ปัญหาคือเพื่อนๆจะสามารถเล่นได้แค่ครึ่งหนึ่ง หรืออาจจะสองภารกิจก่อนที่เพื่อนๆจะต้องรอค่ะ Ghostbuster เป็นเกมที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันเยอะๆนะคะ ค่ะสำหรับเกมที่สามในวันนี้นะคะ คือเกม Viridi ค่ะ พัฒนาโดย Ice Water Games ค่ะ ในเกมทำสวนจำลองที่มีเอกลักษณ์ที่เพื่อนๆต้องดูแลพืชและสวนเสมือนค่ะ ในช่วงเริ่มต้นของเกม เพื่อนๆจะเลือกกระถางและพืช หลังจากนั้นเพื่อนๆจะพบกับชามของดินและต้นกล้าไม่กี่ต้น แล้วเพื่อนๆก็จะรอ มันจะต้องรอเยอะมากในเกมนี้ค่ะ ส่วนมากของเกมนี้คือการรอคอย ตามรายละเอียดเพื่อจะเจริญเติบโตตามเวลาจริง มันจะต้องใช้เวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่สิ่งนี้จะลักษณะเหมือนพืช เพื่อนๆต้องตรวจสอบพวกมันเป็นระยะระยะ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันได้รับการรดน้ำอย่างถูกต้อง และถอนวัชพืชเป็นครั้งคราวค่ะ สามารถหาซื้อพืชเพิ่มได้จากร้านค้าโดยใช้เงินจริง ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะปรับแต่งการจัดเรียงของเพื่อนๆต่อไป เพื่อนๆยังสามารถซื้อพื้นที่เพิ่มเติมได้ค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถเจริญเติบโตได้มากกว่าหนึ่งกระถางในเวลาเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆอดทนพอ เพื่อนๆจะได้รับหนึ่งต้นกล้า free จากร้านทุกสัปดาห์ สิ่งที่น่าทึ่งคือ เพื่อนๆอาจจะเห็นตัวเองกลับมาเล่น Viridi ทุกวัน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี และไม่มีปัญหาค่ะ แอปจะค้างขนาดของพืช ระหว่างที่เพื่อนๆไม่อยู่ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถดูการเจริญเติบโตที่เกิดขึ้น การดูพืชเจริญเติบโตทำให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จค่ะ เพื่อนๆต้องลองเกมที่ไม่ซ้ำใครนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้แล้วที่ App Store และ Google Play Store ค่ะ ค่ะสำหรับเกมสุดท้ายในวันนี้นะคะ คือเกม Farm Hero Super Saga ค่ะ พัฒนาโดย King ค่ะ เกมนี้นะคะเป็นเกม Match ทรี โดย King บริษัทที่อยู่เบื้องหลังเกมมือถือยอดนิยมอย่าง Candy Crush ค่ะ ใน Farm Heroes เพื่อนๆต้องจับคู่พืช เพื่อที่จะจับคู่เพื่อนๆต้องลากพืช แต่เพื่อนๆสามารถลากไปในทิศทางของลมเท่านั้นค่ะ ทางของการเคลื่อนไหวของเพื่อนๆจะถูกจำกัด ดังนั้นแต่ละการเคลื่อนไหวของเพื่อนๆจะต้องมีประสิทธิภาพสูง เพื่อนๆไม่สามารถเพียงแค่เล่นเกมนี้โดยไม่คิดไม่ได้นะคะ เพื่อนๆจะต้องคิดอย่างรอบคอบและวางแผนล่วงหน้าก่อนจะทำการย้าย เพื่อนๆอาจจะไม่ชินกับเกม Match ทรี เกมที่มีทิศทางที่จำกัด ดังนั้นเพื่อนๆจะใช้เวลาในการปรับสักพักค่ะ มีการต่อสู้กับบอสด้วย เพื่อนๆจะต้องต่อสู้กับเรนซิตและคูนค่ะ ตัวเลือกการออกแบบดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ Farm Hero Super Saga สนุกมากเลยทีเดียวค่ะ ความรู้สึกที่สดใหม่ของกลยุทธ์ เกมนี้ได้กลับมาในเกมประเภท Match ทรี แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆรักเกมจับคู่ Match ทรี เพื่อนๆต้องหลงรัก Farm Hero Super Saga แน่นอนค่ะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลด free ได้แล้วที่ App Store และ Google Play Store นะคะ ถ้าเพื่อนๆรักเกมกีฬาแล้วก็นี่เป็นการยิงประตูในเกม FIFA สิบหก ประจำสัปดาห์จาก อี เอ Sports ค่ะ และเพื่อนๆอย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะคะ เพราะเบลมีภาพยนตร์ใหม่ๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ
Now Rodriguez. Martinez! And they've scored! The goal for Jackson. This is how they love to play on the break. And he's taken the chance beautifully. Oh, he's away beyond the slide tackle. Coutinho! Goal! It's a great volley, and look at that. And it's a goal here. That's the moment that he would have dreamt about, I think, last night if he...
I don't want you tomorrow, 'cause I want you today. When I see you, my troubles
ออกมาเล่นกัน สนับสนุนให้เด็กได้เล่นและเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีทางสมอง ร่างกาย และมนุษยสัมพันธ์ ออกมาเล่น Active หกสิบ นาทีทุกวันจากสสส.
อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือน พร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป
ต้องมีแม่อีกกี่คน เห็นลูกตายก่อนตัวเองเพราะบุหรี่
ค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกในวันนี้นะคะคือเรื่อง Skip Trace คู่ใหญ่สั่งมาฟัดค่ะ
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ทั้งโลก รู้จักชื่อของเฉินหลงจากวิ่งสู้ฟัด
เข้าฉายวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
เฉินหลงเป็นเบนนี่ชานปีสองพันสิบหกเขาจะกลับมาสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง
สองพันสิบหกกำกับโดยเรนนี่ฮารินค่ะ Skip Trace คู่ใหญ่สั่งมาฟัด
ในแบบฉบับฟัด
ว่าด้วยเรื่องราวของเบนนี่ชาน
คิดถึงเรื่องเกษียณของตัวเองได้แล้วเบนนี่
รับบทโดยเฉินหลง หรือแจ็คกี้ชาน สายสืบชาวฮ่องกงที่กำลังตามล่าหัวหน้าแก๊งมาเฟียนามว่า วิก เตอร์ หว่อง
action star ผู้ไม่เคยกลัวตาย
รับบทโดยวินสตัน ชาว มานานกว่าทศวรรษ เมื่อหลานสาวของเขาซาแมนธา
action star ผู้เป็นตำนานสู้ฟัด
รับบทโดยฟ่านปิงปิงต้องไปพัวพันกับองค์กรมาเฟียของหว่อง
ฉันพร้อมจะตายเพื่อคนที่ฉันรัก หากไม่มีใครที่เราตายแทนได้ชีวิตก็ไม่น่าอยู่
ซึ่งคนที่มีหลักฐานสามารถสาวถึงตัวเจ้าพ่อได้ นั่นคือนักพนันชาวอเมริกัน
ปฏิบัติการฟัด
จอมปากมาก คอร์เนอร์วัต รับบทโดยจอห์นนี่ น็อกซ์วิลล์ แต่ดันโดนแก๊งมาเฟียจับไปรัสเซีย
แค่เครียดไงเอาหลับเถอะ
ซึ่งเขาต้องการจะกลับมาเก๊าดังนั้นเบนนี่จึงตามไปช่วยเหลือคอนเนอร์
เออหลับเถอะ
เพื่อเป็นพยานลากคอวิกเตอร์มาลงโทษ
ฉันจะพานายไปฮ่องกงฉันเสี่ยงออกจากตำรวจเพื่อพิสูจน์ว่าวิกเตอร์วองเป็นมาทาดอร์
และช่วยเหลือซาแมนธาให้ได้
แรงหน่อยดิฉันว่าเราใกล้ถึงฮ่องกงแล้วล่ะ
ภารกิจฟัดพ่วงความมันข้ามพรมแดน ตั้งแต่เทือกเขาในมองโกเลียจนถึงทะเลทรายโกบี
พ่วงความฮา
ด้วยมาถึงมาเก๊าจึงอุบัติขึ้นค่ะ
เฉินหลง จอห์นนี่น็อกซ์วิลล์ ฟ่านปิงปิง
เออฉันขอทำอย่างจริงจังสักเรื่องได้ไหม นายทำดัชนีอรหันต์จิ้มจึกได้ไง
แรงดันไงกดให้เกิดแรงดัน
อ๋อง่ายเนาะ
ทำให้ดูเฉยๆ คู่ใหญ่สั่งมาฟัด สิบเอ็ด สิงหาคม ฮาฟัดทั้งประเทศ
ค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ คือเรื่อง Eye in the Sky แผนพิฆาตล่าข้ามโลกค่ะ เข้าฉายวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสิบหก กำกับโดย Gavin Hood ค่ะ Eye in the Sky แผนพิฆาตล่าข้ามโลก ว่าด้วยเรื่องราวของผู้พันแคทเธอรีน พาวเวล รับบทโดยเฮเลน มิเรน เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองทางทหารที่ประจำการที่ลอนดอน กำลังปฏิบัติการโดรนลับสุดยอด เพื่อจับกุมกลุ่มผู้ก่อการร้ายสุดอันตรายจากเซฟเฮาส์ของพวกเขาในเคนยา จู่ๆภารกิจก็ยกระดับจากการจับกุมเป็นการสังหาร สตีฟ วัตรับบทโดยอารอน พอล นักบินโดรนชาวอเมริกัน กำลังเตรียมพร้อมที่จะทำลายเซฟเฮาส์ในตอนที่เด็กหญิงวัย เก้า ขวบก้าวเข้าสู่โซนสังหารนอกรั้วบ้าน เมื่ออาจเกิดผลกระทบการทำลายล้างอย่างไม่คาดคิด การตัดสินใจจะลงมือโจมตีก็ถูกส่งต่อไปตามลำดับสั่งการสังหารค่ะ
Matt, what's happening?
Yo, we're seeing suicide vests and a bunch of explosives.
We need to put a Hellfire through that roof right now.
We need a decision, Minister, right now.
You have two men about to embark on a suicide mission.
We need clearance from the P M.
Weapon is armed. What's that?
Zoom in.
I feel it.
Jesus.
Those men are about to disperse.
Engage now.
Ma'am, I will not release till this girl gets out of the way.
We have a situation which could result in massive loss of life in minutes.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพยนตร์ที่เบลได้แนะนำไป เพื่อนๆอย่าลืมไปชมกันให้ได้นะคะ แล้วพบกับเบลได้ใหม่สัปดาห์หน้าในรายการ G&M Games and Movies ค่ะ บ๊ายบาย